เอาขึ้น
นี่ รอบบ่าย รอบบ่ายเบาๆ
มาเบานิ่งๆครับผม
รอบเช้านะคะพี่ในภาคเหนือไปแล้วสำหรับรอบเช้าช่วงนี้ภาคเหนือตัดยอดเร็วหน่อยนะคะสำหรับภาคเหนือตัดยอดไวนิดนึงนอกนั้นก็ยังปกติสองสามรอบได้อยู่นะคะ ภาคเหนือนะคะพี่ภาคเหนือสายเหนือช่วงนี้ถ้าส่งนิ่มนะคะรบกวนตัดยอดให้หนูไวนิดนึงเพราะว่าต้องไปตั้งแต่ก่อนเที่ยงเลยไม่งั้นเดี๋ยวตกส่งกันหมดนะคะ นี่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 อันนี้ส่งเบาๆอีกแล้วอ่ะ รถมารับหนึ่งรอบไปเองหนึ่งรอบนะคะรอบเช้าอีกหนึ่งรอบ อยากได้อะไรบอกของแน่น เยอะทุกที่ส่งทุกที่ทั่วประเทศส่งจริงนะคะมีลูกค้ายังคาใจอยู่ว่าส่งจริงหรือเปล่าขอเครดิตร้านนี่งงมากเลยค่ะไลฟ์สดกันค่ะขนาดนี้ละ ส่งนะส่งนะส่งจริงเนี่ยเห็นไหมไลฟ์สดนะคะคือส่งจริงนะคะพี่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยววันนี้มีสินค้าอีกหลายรายการที่ไลฟ์สดหน้าเพจนะคะพี่รอกันก่อนเด้อขอบคุณค่ะ